สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเช้าวันหวยออกทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสองตัวของแอดสตางค์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณได้ หนึ่งกับสองก็มีเลขหนึ่งไปบนนะครับหวยออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หก งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดกับเก้าทุกท่านแปดกับเก้า ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านเด่นบนล่างเลขเด่นสองตัวแอดสตางค์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของ Apple งวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับ ศูนย์เข้าร้อยหวยออกศูนย์สี่หนึ่ง งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามห้าเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่มารับไปครับสถิติที่เห็นเข้าทั้งหมด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์คำนวณได้สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของแอดปั่น สูตรคำนวณของอาจารย์ ได้หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้าทุกท่านหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้า วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนทุกท่าน สูตรของอาจารย์มัดรวมกันได้ แนวทางชุดสองตัวตามที่เห็นนะครับ อาจารย์บอกว่าไม่ชนก็จับคู่กันได้ตามนี้ ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน อีกข้อมูลหนึ่งของแอดปั่นก็จะเป็นข้อมูล ครบล่างนะครับ ครบล่างตัวชน สูตรของอาจารย์ก็จะได้ศูนย์หนึ่งสามห้าหกแปดทุกท่านศูนย์หนึ่งสามห้าหกแปด สูตรคำนวณของอาจารย์จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นร้อยบนของแอดกัปตัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามห้าแปดทุกท่านสามห้าแปด สิบหกสิงหาหกเจ็ด ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ท่านใดก็นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนกะทิของแอดโจอี้ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าศูนย์สาม สองหกหนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์สาม สองหกหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนของ บี แอนด์ วาย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับแปด สองพันยี่สิบสี่ สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ แต่ยังตามแนวทางของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดชุดเดียวของอาจารย์เสือคิมชากังราว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองกับเก้านะครับ สองกับเก้า จับชุดใส่หลักร้อยของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่านชอบชุดไหนก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอา ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดบนของแอดเส้นมีงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นได้ตัวกลับนะครับ มัดรวมกันแล้วมีหนึ่งสี่ หวยออกศูนย์สี่หนึ่งอีกชุด ก็คือศูนย์สี่ก็ซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ดเนาะ ประมาณนี้นะครับ งวดก่อนทางเดินเลขของอาจารย์นะครับ งวดแรก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ทำมาให้แล้ว สูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ได้ห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็แนวทางเด่นบนของอาจารย์ได้เก้าศูนย์สองทุกท่านเก้าศูนย์สอง มัดรวมกันก็ได้ข้อมูลชุดสองตัวตามที่เห็นนะครับ ก็จะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง หกเก้า หกศูนย์ หกสอง แล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองทุกท่าน เป็นแนวทางหลักสิบกับแนวทางเด่นบนมัดรวมกัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดมาลีนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวมีหกห้าเก้านะครับหกห้าเก้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดหลวงปู่ชัยครับเด่นสอนอล่างเลขเด่นสองตัว อาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับหกทุกท่านศูนย์กับหก วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนชุดตัดของแอดคานนะครับอาจารย์ตัดมาให้ห้าชุด มี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก หนึ่งห้า กับหนึ่งเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเน้นเอสแสงเดือนนะครับอาจารย์เน้นมาให้สี่ชุดด้วยกัน มี เก้าสี่ แปดหก หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งสอง ใบนี้เป็นข้อมูลบนเน้นๆของอาจารย์นะครับเน้นมาให้สี่ชุด มี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็หนึ่งสาม ต่อมาจะเป็นแนวทางบนของอาจารย์เต๋านะครับอ๋อเต๋างวดที่ผ่านมาเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขศูนย์มาอยู่นะครับ ส่วนเลขชุดสามตัวของอาจารย์หลุดทุกท่าน ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเก้าสี่ศูนย์ข้อมูลชุดสองตัวตรงนี้มีสี่ศูนย์เข้าคู่โต๊ดนะครับเข้าคู่หน้า ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับ สองตัวมี สามศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ติดดาวมาสองชุดนะครับ สี่ศูนย์ กับ เก้าศูนย์ สามตัวอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับให้มาทั้งหมด ห้าชุดชุดที่ติดดาวก็จะมี ห้าสี่ศูนย์ กับ หกเก้าศูนย์ ทุกท่าน ด้านล่างนะครับข้อมูลชุดเดียวของอาจารย์ได้ เก้าศูนย์ แนวทางของอเต๋านะครับข้อมูลบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมินโยนะครับแอดมินโย สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณวิ่งบนของอาจารย์ได้หกกับห้านะครับ ข้อมูลชุดสามตัวให้มาสี่ชุด สองตัวก็มี สองห้า สองหก สองแปด หกสอง หกห้า หกแปด คำนวณวิ่งล่างได้สามกับศูนย์นะครับศูนย์กับสาม ชุดล่างมี ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด สามหก สามแปด แล้วก็หกแปด วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับเป็นข้อมูลคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มเพิ่มเติม ก็จะเป็นแนวทางที่ยายบอกว่า ยายจับหมวดเก้านะครับหมวดเก้า ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดประกอบนะครับเป็นข้อมูลใบสรุปทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่างวดก่อนผมลงให้ไม่ทัน สองตัวของอาจารย์มีหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ สามตัวก็คือศูนย์หนึ่งสี่นะครับเข้าตัวกลับ แล้วก็วิ่งบนล่างของอาจารย์ได้ศูนย์กับหนึ่งก็มาทั้งสองเลยทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาแคปหน้าจอเอานะครับ อาจารย์ก็จะมีสูตรคำนวณเลขวินชุดสองตัว ชุดสามตัว แล้วก็เด่นบนล่างอาจารย์คำนวณได้สี่กับห้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกัปตันสรุปบนล่างนะครับ สามตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนส่วนข้อมูลล่างอยู่ด้านล่างให้มาสี่ชุดมีห้าสองหกสอง ห้าหกแล้วก็หกห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางศิษย์เก่าวอนอนะครับ ใบฝั่งทางซ้ายข้อมูลบนแล้วก็ล่างทุกท่าน ข้อมูลบนของอาจารย์มีหกหนึ่ง หกเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ข้อมูลล่างของอาจารย์มีสามหก แปดหก แปดสาม ชุดเดียวของอาจารย์ได้แปดหกนะครับ ตามนี้ครับแนวทางศิษย์เก่าวอนอ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ